อ่ะเสียง อุ้ยดี เป็นไงเป็นไงอันนี้คือผู้โชคดีนะยังไม่ได้ยังเราไม่ยังไม่เปิดงานนะเธออันนี้ยังไม่เปิดงานกลัวเธอตกใจแฟนๆอยู่ข้างนอกอีกเยอะมากๆนะคะก่อนอื่นอะทักทายแฟนๆหน่อยอะเชิญเชิญเชิญ เธอมองเห็นแฟนๆไหม อ่ะขอไมค์ให้น้องด้วยนะคะขอไมค์ให้น้องนิดนึง
ฮะสวัสดีครับทุกคน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ยุนเล่ค่ะ
นี่แล้วนี่ก็ยายน้องนะครับผม
เอายายน้องมาด้วยมีคนละตัว
ยายน้องด้วย ยินดีกับผู้โชคดีด้วยนะครับผมได้เข้ามาก่อนนะฮะแล้วก็เดี๋ยวได้ถ่ายรูปกันนะครับผม
ค่ะ
ครับพี่ยุ่นอยากจะพูดไหม
ก็ขอบคุณมากนะครับ แล้วก็ยินดีด้วยที่ได้เป็นผู้โชคดีที่ได้เข้ามาก่อนนะครับ
อ่าครับผม
เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปถ่ายรูปเธอสองคนการจะมาถ่ายรูปกับพวกเธอเนี่ยมันต้องไม่ธรรมดาคาดหวังอะไรกับการที่ให้แฟนคลับมายืนอยู่ตรงนี้และถ่ายรูปคิดว่าเขาจะโพสท่ายังไงควรจะทำยังไง
ใช่ครับ
อ่า
ก็ ขอมาได้เลยครับ ถ้าอยากให้โพสท่าอะไรเนี่ยพวกผมจัดให้แน่นอน
เออพวกเธอฉันว่าเธอสองคนทำได้แต่ฉันว่าแฟนๆต้องร่วมกิจกรรมกับเธอไหมเขาควรจะมีท่าด้วยปะ
ถ้า อ่า
ใช่ต้องมี action ด้วย
ไม่ควรมายืนเฉยๆปะ
ใช่ครับไม่งั้นมันจะจืดไป
ไม่แต่ถ้าเขาไม่ request ท่าเราจะคิดท่าให้เองนะ
เลเธอคาดหวังยังไงว่าแฟนควรจะมีท่าโพสอย่างไรบ้างยังไงดี
ไม่ผมไม่คาดหวังผมเตรียมท่ามาให้นะครับ
เตรียมท่าไว้เองเลย จะจัดให้ครับ
มาดูกันว่าวันนี้ใครจะโดนแกงและใครจะแกงใครเดี๋ยวเราไปถ่ายรูปนะคะกับ
ครับผม นะฮะ
PWP ค่ะ อ่ะ มาดูกันว่าเธอจะโพสท่าแล้วก็ create ได้ยังไงอ่ะทีมแรกค่ะ
ครับผม
อ่ะแถวแรกเชิญค่ะเป็น group shot ใช่ไหมคะเป็น group shot นะคะอ่ะทีละแถว อ่ะทีละคนทีละคนนะคะอ่ะแถวแรกเชิญค่ะ อ่ะเชิญค่ะ เลเธอต้องฉันคาดหวังกับการแบบเปิดคนแรกนะยุนเธอต้องทำได้ ยุนเธอทำได้ มา เฮ้ยน้องซื้อแล้วว่า ยุนอ่ะคุณน้องควรโพสท่ายังไงดี โอเคอ่ะเดี๋ยวเรามองกล้องตรงกลางนะคะเป็นกล้องของทีมงานนะคะอ่ะมองกล้องกลางค่ะ ขอเต็มที่ฉันขอเต็มที่ ยังไงเลยยังไงเลย ได้อ่ะมีสะโพกทำตามมาค่ะ คนแรกคือใหญ่ขนาดนี้ท่านต่อไปต้องใจนะคะขอรับรองว่าต้องใจนะคะใช้คำว่าใจ โอเคค่ะขอบคุณค่ะ อ่ะท่านต่อมาค่ะเชิญค่ะ เชิญค่ะ ขอบคุณนะคะ โอเคค่ะ มอบของตรงนี้ได้เลยใช่ไหมคะ ได้เลยค่ะโอเคค่ะเตรียมของให้เรียบร้อยเตรียมท่าผัดแป้งให้เรียบร้อยนะจ๊ะหน้าเราจะได้ไม่มันนะจ๊ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ มา
ต้องเอาของให้ต้องถ่ายรูปก่อนปะ
เดี๋ยวพี่สตาร์เก็บของให้มาโอเคได้ค่ะ ท่าไหนจ๊ะ เอียงเข้า
อ๋ออยากตาย
โอเคค่ะ
ช่วยด้วย
ขอบคุณค่ะท่านต่อมาเชิญเลยค่ะ งานในวันนี้นะคะ YYY มันฟินนะ First Fan Meet ค่ะซึ่งอยากจะบอกทุกๆคนนะคะว่าท่านที่เข้ามาในช่วงแรกนี้นะคะคือความ Exclusive จริงๆแล้วก็เป็นแขกคนพิเศษของ PWP ต้องขอขอบคุณนะคะที่สนับสนุนเรากันอย่างต่อมาและอย่างต่อเนื่องค่ะเตรียมท่ากันไว้เตรียมของที่จะมอบให้ไว้ได้เลยนะคะในงานในวันนี้ค่ะแฮชแท็กขออนุญาตประชาสัมพันธ์แป้งนะคะแล้วก็คิดท่ามารอไว้เลยว่าอยากจะโพสท่าไหนนะคะเวทีนี้เป็นของคุณ นะคะ เดี๋ยวเราขออนุญาตขยับแล้วก็มูฟมาทางด้านต้นสายนะคะ
โรคระบาด ทำใจฉันแทบวอดวายฉันกลัว โรคร้าย มีไวรัสที่ชื่อ
โอเคค่ะท่านสุดท้ายของแถวแรกค่ะเชิญค่ะ คิดท่าไปหรือยังจ๊ะหนู มีท่าไว้ในใจไหม ไม่มี จะให้พี่ทะเลคิดหนูจะโดนแกงนะหนูโอเคใช่ไหมได้ มาจากไหนจ๊ะ อยู่กรุงเทพใช่ไหมลูก น้องน้ำโอเคน้ำทะเลอยู่ใกล้ๆกัน โอเคอ่ะเชิญค่ะแถวที่สองค่ะ นะคะนี่ทะเลน้องน้ำบอกว่าอยากให้แบบพี่ทะเลคิดท่าให้ เลย ท่าไหนดี ได้ค่ะ โอเคมีการเหลียวหลัง
ฉันได้แต่มองเธอในรูปภาพฉันเลยที่ทำให้มันยุ่งยากฉันเลยคิดถึงเธอจนแทบคลั่งฉันเลยเอาหัวโขกฝาห้องบ้านทำไปเล่นตัวโถยหน้างั่งสุดท้ายไม่มีเธอที่อยู่ข้างเธอมีไวรัสที่
เชิญค่ะ คุณปุษณุมีการคุณปุษณุมีการล้วงกระเป๋า โอเคค่ะ เหมือนเป็นบริการดให้คุณพี่เขา เหมือนมีบริการส่วนตัวมองกล้องกลางนะคะเตรียมอะไรมาให้คะเนี่ยคุณคะ ขอบคุณค่ะเชิญค่ะ โอ้โหคุณปุษณุช่วยถือไหมจ๊ะ ดูยิ่งใหญ่มาก มองกล้องกลางนะคะขอบคุณค่ะ
ให้หน้าฉันใหญ่กว่าใคร
โอเคค่ะเชิญค่ะ ดอกไม้ ดอกไม้ใช้คำว่าดอกไม้มันจิ้งใจมากนะคะ ให้อะไรนะ อ๋อให้ลอตเตอรี่ ฉันขอให้เป็นรางวัลที่หนึ่งให้เธอเจ็บใจ <laughs> โอเคค่ะมองกล้องกลางนะคะ ฉันว่าท่ามันใหญ่ได้มากกว่านี้ <laughs> โอเคค่ะเชิญค่ะ กระโปรงสวยมาก กระโปรงสวยมากเราสลับชุดกันไหม เราสลับชุดกันไหม อ่ะเดี๋ยวเราโพสท่านะคะอ่ะท่าไหนจ๊ะ เนี่ยคือ professional ของการถ่ายรูปคือเราต้องคิดไว้แล้วอะว่าแบบ เราจะยังไง ถ้าแบบศิลปินกินขนมนี้หมดมีอัตราการเสี่ยงเบาหวาน <laughs> เพราะขนมคือน้ำตาลสูงมากทำไมถึงอยากให้ขนม อ่ะให้พลังงานอ่ะเชิญค่ะ ชอบการเดินไปตรงกลางของคุณค่ะบ้างคุณคะคุณดีมาก มอบ
ของบ้านญี่ปุ่น
อ่ะมอบ ไม่เป็นไรค่ะเราเอาท่าข่มเอาคุณพี่ เราใช้ท่าข่มนะคะ นะคะ เหมือนอยู่ฟินแลนด์ อ่ะ ได้ค่ะ ภาพที่เห็นจะไม่เห็นหน้าทะเลนะคะคุณพุษณุโอเคนะคะยังโอเคค่ะ
เดี๋ยวขอกล้องนี้ก่อนนะ
อ่ะเชิญค่ะ เหลือ2ท่านสุดท้ายนะคะจากผู้โชคดีจาก PWP ค่ะ ขอบคุณค่ะ ฉันเพิ่งสังเกตส้นสูงของคุณพี่ ฝั่งนู้นสูงมาก สูงกว่ามากมาค่ะเราสู้ด้วยท่าโพสมา I love energy การเดิน สุดท้ายเราต้อง finale ไหมล่ะ ไม่ได้หรอ ฉันว่า finale ได้เรา finale ได้เรา finale ได้ดีเลย ชอบถ่ายชอบถ่ายมาชอบถ่าย อะไรนะ อ่ะ และนี่ท่านสุดท้ายค่ะขอเสียงปรบมือค่ะ
อะไรก็ได้เหรอครับผม เอาแบบใหญ่ๆ
อ่ะคนสุดท้ายเชิญค่ะ จิ้งใจ อ่ะเชิญค่ะเชิญค่ะอ่ะท่านที่สองยังไม่ได้ให้ของหรือให้ของอ่ะเชิญนะคะ ขอบคุณค่ะ มาเธอสองคนเตรียมไว้แล้วกับการที่ผู้โชคดีที่อยู่กันวันนี้เนี่ย เธอได้มีการเตรียมท่าของการแบบกอดบลูทูธเพราะเราไม่สามารถอยู่ใกล้กันได้มา
อ่า
กถูกไหมเธอเตรียมมาอะไรบ้างมันควรเป็นท่ายังไงอะเล
ใช่ครับ ไม่คือจริงๆถ้ามันไม่มีโควิดใช่ไหมเราสามารถมาแบบ
จับมือกันได้เลย
ลงมาถ่ายรูปหมู่
ถูกไหม
ใช่
หรือว่าไฮทัชจับมืออะไรกันได้ปกติใช่ไหมล่ะครับก็
อืม
เรากอดกันแบบบลูทูธแล้วกันเนาะ
ใช่ครับเพราะว่า
อืม
ครับผม
ต้องรักษาระยะห่างด้วย
อ่า
โอเคมา ไปครับผม
บีบกันยังไงอะบีบยังไงคือฉันเห็นว่ามันใหญ่มาก
เดี๋ยวทำให้ดู ใช่ครับ
พวกคุณค่ะอันนี้อนุญาตใช้สิทธิ์นะคะ ความเป็นเจ้าหญิงของดิฉันอนุญาตให้ทุกคนถอดแมสได้ เราจะได้มีภาพหมู่ที่แบบเห็นหน้าทุกคนนะคะ
ครับผม
เพราะว่าเดี๋ยวใส่แมสแล้วคนอื่นอาจจะตัดต่อหน้าเราไงแล้วบอกว่าอุปโลกว่าเฮ้ยฉันมา เราจะ
อ่
อ๋อ
ได้มีหลักฐานว่าฉันคือตัวฉันจริงๆอ่ะเชิญค่ะ
า แล้วอันนี้ผม
กอดได้ไหมครับ
ได้ไหมหรือไม่ควร
เออเธอไม่ได้เธอไม่ได้
โอเคครับได้ครับ
ของเราใส่แล้วนะฉันว่าของเราใส่มากแล้ว
ใส่แล้วเนาะ
ได้ฮะมา
นะ นะฮะอ่ะเดี๋ยวเราไปกอดบลูทูธกับสองหนุ่มที่เรารักค่ะ
ไปฮะเดี๋ยวไปกอดบลูทูธกัน
เว้นระยะนะครับผม
มันยังไงอะมันยังไงอะมันยังไงอะเฮ้ยมันยังไงอะมันยัง
<laughs> ตรงนู้นหรือเปล่า นี่เหรอ
มันคืออย่างเงี้ยแหละครับ
ไงอะ
นี่เหรอ
<laughs> เฮ้ยมันต้องรับเธอฉันว่าพลังงานมันน้อยไปมันต้องส่งพลังงานให้มันแบบ
แบบถึงทั้งหมดใช่ไหม
เออมันต้องถึงทั้งหมดอะ
ปีนไปตรงนู้น พี่ชีวินผมปีนตรงนี้ใช่ไหมครับ
อ่ะแถวสองแถวสองอ่ะแถวสองไง
อ๋อ กอดบลูทูธนะครับผม
เฮ้ยเห็นคุณสนุกเห็นไหมกันมันต้องแบบส่งมันต้องส่งอย่างนี้เออ
เออ ต้องไป